พี่น้องครับ ท้ายฤดูกาลข้าวนาปีครับ ราคาข้าวขยับขึ้นไปอีกแล้วครับพี่น้องครับ ปีนี้พี่น้องเกษตรกรหลายพื้นที่ทางภาคอีสานของเราครับ ได้ผลผลิตข้าวน้อยครับ แต่พี่น้องเกษตรกรครับ ไม่มีข้าวที่จะขายแล้วครับพี่น้องครับ ปีนี้ข้าวราคาดีขึ้นตั้งแต่ต้นฤดูกาลครับ มาถึงท้ายฤดูกาลครับ ราคาข้าวยังปรับขึ้นอย่างต่อเนื่องครับพี่น้องครับ ในฤดูกาลปีนี้ 68/69 นะครับ ในภาพรวมของผลผลิตข้าวพี่น้องเกษตรกรทางภาคอีสานครับ ข้าวนาปีครับ ได้ปริมาณที่น้อยครับพี่น้องครับ ลดลงจากฤดูกาลที่ผ่านมาครับพี่น้องครับ พื้นที่ทางภาคอีสานของเรานะครับ บางพื้นที่นะครับ ตั้งแต่ต้นฤดูกาลครับ เจอกับภาวะภัยแล้งครับพี่น้องครับ พอกลางฤดูครับ เกิดโรคระบาดครับ โรคเชื้อราในข้าวครับพี่น้องครับ รวมทั้งข้าวพันธุ์ครับ มีข้าวนกข้าวดีดปนครับพี่น้องครับ จะทำให้ข้าวไม่มีคุณภาพครับ ได้ราคาลง แต่กลับกันครับ ข้าวราคาปีนี้นะครับ สูงขึ้นกว่าทุกปีอย่างรวดเร็วครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ วันนี้มาอัปเดตราคาข้าวเปลือกทั่วประเทศนะครับ ประจำวันจันทร์ที่ 8 ธันวาคม 2568 ครับ ราคาข้าวล่าสุดวันนี้ครับ ข้าวเปลือกหอมมะลินาปีครับ เป็นราคาข้าวเปลือกแห้งครับ ราคาขึ้นสูงครับพี่น้องครับ ส่วนราคาข้าวเปลือกสดหอมมะลินะครับ วันนี้ไม่มีแล้วครับ พี่น้องเกษตรกรหลายพื้นที่ครับ เก็บเกี่ยวกันหมดแล้วครับ เหลือแต่ข้าวเปลือกแห้งใหม่ที่พี่น้องเกษตรกรตากเก็บไว้ครับ แต่ราคาพุ่งขึ้นสูงครับ แต่พี่น้องเกษตรกรบางส่วนครับ มีข้าวเก็บไว้น้อยครับ แต่ราคาพุ่งสูงครับ จะไม่มีข้าวขายแล้วครับพี่น้องครับ ราคาข้าวเปลือกเจ้าสดวันนี้ราคาปรับขึ้นอย่างต่อเนื่องครับ ติดต่อกันมาหลายสัปดาห์แล้วครับพี่น้องครับ ราคาข้าวเปลือกเหนียววันนี้ก็ขยับขึ้นราคาครับ ข้าวเปลือกหอมปทุมขึ้นราคาครับพี่น้องครับ วันนี้ราคาข้าวดีทุกชนิดครับพี่น้องครับ ราคาข้าวเปลือกหอมมะลิแห้งตากใหม่ฤดูกาล 68/69 นี้ครับ วันนี้ความชื้นไม่เกิน 15% ครับ วันนี้จังหวัดบุรีรัมย์รับซื้อตันละ 15,700 บาท ถึง 16,200 บาทต่อตัน จังหวัดนครราชสีมาวันนี้ครับ ราคาปรับขึ้นครับ รับซื้อตันละ 15,500 บาท ถึง 16,000 บาทต่อตัน จังหวัดร้อยเอ็ดรับซื้อตันละ 15,000 บาท ถึง 16,000 บาทต่อตัน จังหวัดขอนแก่นวันนี้ปรับราคาขึ้นครับ รับซื้อตันละ 15,500 บาท ถึง 16,800 บาทต่อตัน จังหวัดยโสธรรับซื้อตันละ 16,000 บาท ถึง 17,000 บาทต่อตัน จังหวัดอุดรธานีวันนี้ราคาปรับขึ้นครับ รับซื้อตันละ 14,500 บาท ถึง 15,600 บาทต่อตัน จังหวัดอุบลราชธานีวันนี้ครับ รับซื้อตันละ 16,000 บาท ถึง 16,500 บาทต่อตัน จังหวัดศรีสะเกษวันนี้รับซื้อตันละ 16,000 บาท ถึง 17,000 บาทต่อตัน ราคาข้าวเปลือกเหนียววันนี้ราคาขยับขึ้นอีกครับพี่น้องครับ ความชื้นไม่เกิน 15% ครับ เป็นราคาข้าวเปลือกแห้งครับ พื้นที่ทางภาคอีสานครับ วันนี้จังหวัดขอนแก่นปรับราคาขึ้นครับ รับซื้อตันละ 12,000 บาท ถึง 13,000 บาทต่อตัน จังหวัดอุดรธานีรับซื้อตันละ 11,700 บาทถึง 12,200 บาทต่อตัน ราคาข้าวเปลือกหอมปทุมครับราคาข้าวสด ราคาข้าวแห้งวันนี้ปรับราคาขึ้นครับวันนี้พื้นที่ทางกรุงเทพมหานครครับราคาข้าวเปลือกสดครับรับซื้อตันละ 8,500 บาทต่อตัน จังหวัดชัยนาทราคาปรับขึ้นครับรับซื้อตันละ 7,800 บาทถึง 8,200 บาทต่อตัน จังหวัดสิงห์บุรีปรับราคาขึ้นครับรับซื้อตันละ 7,900 บาทถึง 8,000 บาทต่อตัน ส่วนราคาข้าวเปลือกหอมปทุมแห้งครับวันนี้ราคาปรับขึ้นอีกครับ จังหวัดชัยนาทรับซื้อตันละ 9,000 ถึง 9,500 บาทต่อตัน จังหวัดสิงห์บุรีรับซื้อตันละ 8,900 บาทถึง 9,000 บาทต่อตัน ราคาข้าวเปลือกเจ้าวันนี้ครับเป็นราคาข้าวสดนะครับ ราคาขยับขึ้นติดต่อกันหลายสัปดาห์ครับพี่น้องครับ วันนี้พื้นที่กรุงเทพมหานครครับรับซื้อตันละ 6,000 ถึง 6,400 บาทต่อตัน จังหวัดกาญจนบุรีวันนี้ราคาปรับขึ้นครับรับซื้อตันละ 6,000 บาทถึง 6,400 บาทต่อตัน จังหวัดฉะเชิงเทราปรับราคาขึ้นครับรับซื้อตันละ 5,800 บาทถึง 6,200 บาทต่อตัน จังหวัดชัยนาทรับซื้อตันละ 5,800 บาทถึง 6,200 บาทต่อตัน จังหวัดนครนายกรับซื้อตันละ 5,800 บาทถึง 6,200 บาทต่อตัน จังหวัดนนทบุรีวันนี้ราคาปรับขึ้นครับรับซื้อตันละ 6,000 ถึง 6,400 บาทต่อตัน จังหวัดนครปฐมวันนี้ราคาปรับขึ้นครับรับซื้อตันละ 6,400 บาทถึง 6,600 บาทต่อตัน จังหวัดปทุมธานีราคาปรับขึ้นครับรับซื้อตันละ 5,800 บาทถึง 6,200 บาทต่อตัน จังหวัดเพชรบุรีรับซื้อตันละ 5,800 บาทถึง 6,200 บาทต่อตัน จังหวัดลพบุรีวันนี้ราคาปรับขึ้นครับรับซื้อตันละ 5,700 บาทถึง 6,100 บาทต่อตัน จังหวัดสิงห์บุรีราคาปรับขึ้นครับรับซื้อตันละ 6,100 บาทถึง 6,500 บาทต่อตัน จังหวัดสุพรรณบุรีวันนี้ราคาปรับขึ้นครับรับซื้อตันละ 6,200 บาทถึง 6,600 บาทต่อตัน จังหวัดราชบุรีวันนี้ราคาปรับขึ้นครับรับซื้อตันละ 6,300 บาทถึง 6,700 บาทต่อตัน จังหวัดอยุธยาวันนี้ราคาปรับขึ้นครับรับซื้อตันละ 6,400 บาทถึง 6,800 บาทต่อตัน จังหวัดกำแพงเพชรวันนี้ราคาปรับขึ้นครับรับซื้อตันละ 6,000 ถึง 6,400 บาทต่อตัน จังหวัดพิจิตรรับซื้อตันละ 5,800 บาทถึง 6,200 บาทต่อตัน จังหวัดนครสวรรค์วันนี้ราคาปรับขึ้นครับรับซื้อตันละ 5,800 บาทถึง 6,200 บาทต่อตัน จังหวัดพิษณุโลกวันนี้ราคาปรับขึ้นครับรับซื้อตันละ 5,800 บาทถึง 6,200 บาทต่อตัน จังหวัดเพชรบูรณ์รับซื้อตันละ 6,200 บาทถึง 6,600 บาทต่อตัน จังหวัดอุตรดิตถ์วันนี้ราคาปรับขึ้นครับรับซื้อตันละ 6,000 ถึง 6,400 บาทต่อตัน ราคาข้าวเปลือกเจ้าเป็นราคาข้าวแห้งครับความชื้นไม่เกิน 15%ครับราคาเฉลี่ยอยู่ที่ตันละ 7,000 ถึง 7,900 บาทต่อตันครับ ราคาข้าวเปลือกเจ้าราคาดีขึ้นเรื่อยๆครับพี่น้องครับราคาปรับขึ้นหลายสัปดาห์ติดต่อกันครับพี่น้องครับต้องติดตามกันต่อว่าช่วงที่พี่น้องเกษตรกรเก็บเกี่ยวข้าวเปลือกเจ้านะครับพี่น้องครับช่วงเดือนมีนาเมษานะครับเป็นข้าวนาปรังครับราคาจะปรับขึ้นสูงหรือไม่ต้องติดตามกันต่อนะครับราคาข้าวเปลือกเจ้านาปรังครับพี่น้องครับรายการสุดท้ายของนี้นะครับเป็นราคาข้าวเปลือกหอมมะลินาปีครับเป็นปี 67เท่า68ครับเป็นราคาข้าวเปลือกเก่าครับแต่ราคาไม่เก่าครับราคาปรับแข่งกับราคาข้าวใหม่ครับพี่น้องครับวันนี้ความชื้นไม่เกิน 15%ครับจังหวัดบุรีรัมย์รับซื้อตันละ 15,700 บาทถึง 16,200 บาทต่อตัน จังหวัดนครราชสีมาวันนี้รับซื้อตันละ 16,000 บาทถึง 16,500 บาทต่อตัน จังหวัดร้อยเอ็ดรับซื้อตันละ 15,500 บาท ถึง 16,000 บาทต่อตัน จังหวัดขอนแก่นวันนี้ปรับราคาขึ้นครับ รับซื้อตันละ 15,800 บาท ถึง 17,000 บาทต่อตัน จังหวัดยโสธรรับซื้อตันละ 15,500 บาท ถึง 16,500 บาทต่อตัน จังหวัดศรีสะเกษรับซื้อตันละ 15,500 บาท ถึง 16,500 บาทต่อตัน ข้าวไทยปีนี้ครับพี่น้องครับ ราคาพุ่งสูงสุดในรอบหลายปีครับพี่น้องครับ ข้าวไทยหมดเกลี้ยงครับพี่น้องครับ ประเทศจีนตะวันออกกลางครับ เร่งกวาดซื้อแบบไม่อั้นครับพี่น้องครับ ผมในฐานะชาวนาคนหนึ่งครับ รวมทั้งพี่น้องเกษตรกรทั่วประเทศครับ ที่เพาะปลูกข้าวนะครับ ขอขอบคุณท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ครับ ที่ช่วยผลักดันราคาข้าวให้เพิ่มสูงขึ้นครับพี่น้องครับ ผมขอเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องเกษตรกรทุกท่านทั่วประเทศไทยสู้ๆไปด้วยกันครับพี่น้องครับ รับชมคลิปนี้แล้วฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่อง BanBan OnTour ด้วยครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ